สวัสดีครับผมซอดโขดวันนี้
อะไร
ก๊อฟ
จะมาเกาะกล่องสุ่มกันดั้มมาแกะกล่อง
มีตัวไหนมั่ง มีตัวไหนมั่งหนูต้องบอกกัน
มีตัว เขียวฟ้าแดง
<laughs> แล้วหนูอยากได้สีไหน
พวกเราอยากได้ตัวนี้กับ secret อีกสักตัว มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
ได้ตัวเดียว มันได้แค่ตัวเดียว
ดูกันจะได้ตัวอะไร เอ๊ะ
ฝาหลังมันหลุดใช่ไหม
เอ๊ะ อะไรวะเนี่ยแข็งจัง
แต่ก็
มอง แล้วแกดิ
มันน่าจะบวม
เขียได้กี่ละ
เฮ้ยอย่าเบาๆดิ
นะครับ
อุ้ย จะได้ตัวอะไร
บอกใครเป็นคนจ่ายพี่เนาะ
ดูการ์ดก่อนดูไหมเราจะไม่ดูการ์ดนะ
เวลาจ่ายก็คือกดปุ่มชำระเงินนะครับ
เป็นอย่างนี้ได้ตามคำขอแน่นอน
แล้วมันจะ
แม่
ให้อันนี้คือปิดยอดอันนี้คือจ่ายต่อเดือนทีนี้กด
มาดู อุ้ยทุกคนตัวเดียวกับที่ผมอยากได้เลย มาลองแกะดูในกองการ์ด
ทีนี้นะครับในการจ่ายก็คือวันครบวันคือจ่ายทุก
แม่ตัวเดียวกับที่ผมอยากได้เลย
ครับ
วันที่1 กรกฎาคม
ผมได้ตัวอะไร
อยากได้โดเรมอน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แล้ว
แกะไม่ได้อะ
มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
ต้องใช้ฟัน
อ่ะ
อันนี้มันจะจ่ายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นวันหยุดมันจะไม่เข้าให้
ตัวอะไร
ค่ะ
หรือจ่ายก่อนก็ได้วันไหนก็ได้
เฮ้ย secret เปล่า
ไม่ใช่สีเขียวแต่มันเป็นตัวสีแดงที่ผมอยากได้ตั้งทาง
ไหนดูดิ
ถอดออกเลย แทนทะดัน
ไหน
แทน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 
นะป๋าถ่ายให้ วางไว้เลยวางไว้เมื่อกี้
แท นแทนแทน
ตัวไหน
แบบ secret ครับนี่ไม่เชื่อลองดูการ์ดทอง
หนูสุ่มกี่กล่องครับ
หนึ่งกล่องครับ